สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าคิมมี่
ส่วนฉันชื่อว่าไลลาค่ะ
แฟนของฉันชื่อว่าบาส
แฟนของฉันชื่อว่ากราฟ
ส่วนอีกคนนึงชื่อว่าเบส พวกเราทั้งสองสนิทกัน
แล้วแฟนของพวกเราทั้งสองก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ตอนช่วงแรกๆที่คิมมี่คบกับบาส มันก็ดีไปหมด เพราะว่าบาสทั้งสายเปย์แล้วก็ชอบพาคิมมี่ไปเที่ยว ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคิมมี่เป็นอย่างดี แต่ว่าคิมมี่เขาอยากมีอะไรด้วยอะบาสตอนนี้เขายังไม่พร้อมเลยอะโอ้ยหมดอารมณ์ว่ะ บาสรอเขาด้วย บาสเมินเฉยแล้วก็ไม่สนใจเธออีกต่อไป เบส วันนี้ไปเล่นเกมที่บ้านได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดี
มันทำให้คิมมี่เสียใจเป็นอย่างมาก ก็ยังมีไลลาเพื่อนรักของเธอที่ยังคอยเป็นห่วงอยู่เสมอ
คิมมี่ วันนี้เดินกลับบ้านพร้อมฉันก็ได้นะ
เฮ้ยแก ไม่เป็นไรหรอก แกเดินกลับบ้านพร้อมกราฟไปเถอะ คิมมี่ เดินกลับบ้านพร้อมกันก็ได้ ฉันไม่ได้ถือ ขอบคุณพวกแกมากเลยนะ เบส ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มเบื่อคิมมี่แล้วว่ะ
เบื่อก็หาใหม่ดิเพื่อน สาวในสต็อกเยอะไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ฉันน่ะกำลังสนใจน้องจันอยู่เว้ย สวยไม่พอ แถมยังหุ่นดีอีก คนนี้น่าจะเด็ดว่ะ
จีบเลยเพื่อน
น้องจัน คือว่าพี่ชอบนะคะ เป็นแฟนกันไหม อุ๊ย ได้เลยค่ะพี่บาส คิมมี่ก็ได้ผ่านมาเห็นพอดี เฮ้ยบาสไปพูดแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่นได้ไงกันน่ะ บาสก็มีเขาอยู่ทั้งคนแล้วไม่ใช่หรอ นี่ เลิกงี่เง่าได้ปะคิมมี่
จะบอกอะไรให้ จันน่ะเป็นแฟนใหม่ของบาสไปแล้ว
ทำไมต้องนอกใจเพื่อนฉันด้วยอะบาส
นายไม่รู้จักพอบ้างเลยเหรอ คิมมี่เขาก็เป็นคนดีนะ เลิกกันเถอะบาสก็ดี ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
คิมมี่ มันก็ดีแล้วนะ ที่แกเลิกกับคนแบบนั้นไปอะ
ใช่ บาสมันคนหลายใจ ไม่รู้จักพอ แต่พอเสียใจได้ไม่นาน ฉันก็มีแฟนใหม่ค่ะ ชื่อว่าเจ เจเป็นคนดีมาก ไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลยสักครั้ง เบลดูสิ เลิกไปไม่นาน ก็มีคนใหม่แล้วอะหึฉันว่าเดี๋ยวก็เลิก พอจันกับบาสได้มีอะไรกันแล้ว บาสก็ได้หนีออกไป จากนั้นบาสก็ได้ไปมีสาวใหม่ แล้วปล่อยให้จันกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนที่แสนดีกับแฟนเจ้าชู้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พี่บุ๊กก็ได้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย